สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดชีวิตล่าสุดเติ้ล ธนพลอดีตพระเอกชื่อดังหลังหายหน้าใช้ชีวิตติดดินวันนี้เราจะพาทุกท่านเปิดชีวิตล่าสุด “เติ้ล ธนพล” อดีตพระเอกชื่อดังหลังไม่ค่อยได้เห็นหายหน้าหายตาไปจากวงการนานใช้ชีวิตติดดินสมถะหลายคนคงต้องรู้จักกันดีสำหรับอดีตพระเอกชื่อดังอย่าง “เติ้ล ธนพล นิ่มทัยสุข” นักแสดงซึ่งครั้งหนึ่งหลายคนคงจำกันได้ว่าเขานั้นได้ถูกตัดสินจำคุกในข้อหาลักทรัพย์เนื่องจากมีพฤติกรรมขโมยไฟหลวงมาใช้ในกิจการคาแคร์ของตนเองก่อนพ้นโทษออกมาแต่หลายคนก็ยังคงคิดถึงหลังไม่ค่อยได้เห็นหน้าในวงการบันเทิงและทำเอาช็อกวงการบันเทิงเมื่อก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นข่าวใหญ่สำหรับอดีตพระเอกดังอย่าง “เติ้ล ธนพล” ถูกตัดสินจำคุกคดีขโมยไฟหลวงโดยศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษา “เติ้ล ธนพล” ในข้อหาลักทรัพย์เนื่องจากมีพฤติกรรมขโมยไฟหลวงมาใช้ในกิจการคาแคร์ของตนเองเป็นระยะเวลานาน สองถึงสาม ปีและเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราได้ตัดสินให้จำคุกนักแสดงหนุ่ม “เติ้ล ธนพล” เป็นเวลา ห้า ปีโดยไม่รอลงอาญาแต่เนื่องจากยอมรับสารภาพจึงลดโทษให้เหลือโทษจำคุก สอง ปี หก เดือนต่อมาศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินลดโทษเหลือจำคุก หนึ่ง ปีไม่รอลงอาญาและเมื่อ “เติ้ล ธนพล” ได้รับอิสรภาพอีกครั้งก็ได้บวชเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ณวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาได้รับฉายาทางธรรมวัฒนปัญโยล่าสุดทางเราจะพาทุกท่านมาเปิดชีวิตล่าสุดของ “เติ้ล ธนพล” อดีตพระเอกชื่อดังหลังหายไปนานไม่ค่อยได้เห็นหน้าในวงการโดยเขานั้นก็ได้โพสต์รูปอัปเดตผ่านโซเชียลขณะที่เขานั้นได้พลิกบทบาทชีวิตไปเยอะมากซึ่งเขานั้นได้โพสต์ภาพขณะตนเองมีชีวิตสุดสมถะได้เลี้ยงควายโพสต์ภาพขณะใส่ชุดลุยๆขณะฉีดน้ำรดต้นไม้และมักถ่ายภาพกลางแดดจ้าอยู่บนรถไถนาอยู่บ่อยๆซึ่งเขานั้นก็โพสต์ระบุข้อความว่าไม่เรียนรู้ก็ไม่รู้งั้นเริ่มก่อนนำภาพมาฝากแฟนๆในโซเชียลแต่ขอบอกเลยว่าถึงแม้หนุ่ม “เติ้ล ธนพล” จะหายหน้าไปนานและเปลี่ยนบริบทในการใช้ชีวิตไปบ้างแต่ก็ยังคงความหล่อที่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ